สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret หลังจากตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ออกเดินทาง ฮาหลี่ได้เตือนหลี่เฟยอยู่ เรื่องที่หลี่เฟยอยู่กินโอสถสลายกระดูก และเรื่องแม่นางจางซิ่วเอ๋อ หลังจากนั้นสำนักสัตตทมิฬและพรรคหมาป่าได้ประกาศทำสงครามกัน หลี่เฟยอยู่และแม่นางจางซิ่วเอ๋อจะแต่งงานกัน ฮานหลี่ฝึกวิชาท่องสายลมสำเร็จ และตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังแคว้นหลิน เพื่อถอนพิษปรสิตกินซากศพที่ตัวเองได้รับ ตอนที่ ยี่สิบแปด การเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องคัมภีร์ วิถีเซียน ผู้แต่งคือคุณหวังหยู ผู้แปลคือคุณบาทเดียว ใครที่ต้องการสนับสนุนผู้แปลคือคุณบาทเดียว สามารถไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เพจ My Novel ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไป ก็ตกตอนละประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า บาท โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใคร สามารถไปติดตามได้ที่เพจ My Novel หรือไม่ก็ไปติดตามได้ที่เพจคุณบาทเดียวได้เลยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบแปด การเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลาที่หานหลี่ฝึกฝนวิชายุทธอยู่นั้น ทางด้านพรรคหมาป่าก็ได้ออกหน้าขอเจรจาศึก ช่วงเวลานี้ทำให้ในสำนักสัตตทมิฬเกิดเสียงที่แตกต่างและไม่เป็นตัวของตัวเอง เพื่อความปลอดภัยของสำนักสัตตทมิฬ หลังจากนั้นจึงได้จัดเตรียมแผนการให้อย่างรอบคอบและรัดกุมขึ้นกว่าเก่า ทั้งสองฝ่ายจึงจะตกลงที่จะพูดคุยเจรจากันที่เนินทรายร่อน เพื่อที่จะไว้พูดคุยและขอเจรจาสงบศึก ส่วนผู้ที่จะพูดคุยนั้นพรรคหมาป่าได้เสนอที่จะให้มีประมุขได้เข้าร่วมเพื่อแสดงความจริงใจต่อกัน โดยวันนัดประชุมทั้งสองต่างก็ต้องส่งกองกำลังประมาณหนึ่งร้อยคน เพื่อมาให้เข้าร่วมและปกป้องผู้คนระดับสูงของฝ่ายตนไว้ด้วย งานอันตรายเช่นนี้คงหนีไม่พ้นที่จะมีหลี่เฟยหวี่ที่เสนอตัวเข้าร่วมอย่างกล้าหาญชาญชัยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผู้คุมกฎหลี่สุดยอด หล่อจังเลย ทางด้านหานหลี่เขาไม่ได้สนใจเรื่องราวใหญ่โตพวกนี้อยู่แล้ว หยิบ เนื่องก็เพราะว่าแต่ละวันของเขานั้นต้องทานโอสถชั้นเลิศเป็นของว่างทุกๆวัน มันเลยส่งผลให้รากฐานของเขาในยามนี้ได้เลื่อนขั้นเป็นขั้นที่แปดเป็นที่เรียบร้อย อีกอย่างหานหลี่เองก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางจากที่นี่ไปเป็นทุนเดิม เพื่อที่จะไปยังแคว้นลันเพื่อรักษาอาการติดพิษของเขา ส่วนเรื่องการพูดคุยสงบสุขหรือสงครามอะไรก็ตาม เขาหาได้สนใจแต่อย่างใด เพราะมันไม่เกี่ยวกับตัวของเขาเลย สำนักสตะทมิฬต่อให้จะรุ่งเรืองหรือล่มสลายนั้น ถ้าหากข้าไม่ไปจากที่นี่ มีหวังพวกเขาคงทำให้ข้ากลายเป็นคนในครอบครัวแน่ๆ และถ้าหากถึงเวลานั้น ถ้าข้าต้องการที่จะไป มีหวังคงยากที่จะออกไป คงต้องอ้างถึงเรื่องบ้านของอาจารย์และไปเยี่ยมเขาดูแล้วสิ แล้วถ้าหากพวกเขาไม่ปล่อยไปล่ะ ถึงตอนนั้นข้าค่อยแสดงฝีมือให้พวกเขาเห็นก็แล้วกัน อะไรกันนี่มาหาข้าเหตุใดถึงไม่เคาะระฆังก่อนเล่า
Hey, what happened?
มีธุระอะไรถึงได้บุ่มบามเข้ามาถึงเพียงนี้ จบสิ้นแล้ว การเจรจาของพวกเราล้วนจบสิ้นแล้ว รองเจ้าสำนักอู้สิ้นชีพ ผู้คุมกฎ ผู้บูชา ผู้อาวุโส ล้วนแล้วเหมือนตายกันหมด ทุกคนล้วนแล้วตายหมดแล้ว แย่ละสิ อึก กระโดดขึ้น
Gay!
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เหตุใดสำนักถึงได้ถูกโจมตีล่ะ
Hey, what happened?
หลี่เฟยหวีเป็นฝีมือพรรคหมาป่าใช่หรือไม่
ใช่ คิดไม่ถึงเลยว่า พวกมันนั้นจะวางแผนรัดกุมถึงเพียงนี้ พวกมันกวาดล้างกองกำลังเจรจาของเราไปจนเกือบหมด หลังจากนั้นก็ได้ส่งคนไล่ล่าสังหารพวกเราที่รอดชีวิตจนถึงบนเขา พวกมันผ่านด่านมาอย่างปลอดภัยได้อย่างไรกัน นอกจากพวกเราที่หนีรอดมาได้ ก็ได้เรียกองครักษ์เสริมขึ้นมาป้องกันแล้วนี่นา
Gay!
พวกเจ้าก็มียอดฝีมือระดับสูงอยู่มิใช่หรือ เหตุใดถึงได้ถูกโจมตีหนักหนาสาหัสเช่นนี้ได้เล่า พวกมันใช้หน้าไม้ยิงต่อเนื่องจำนวนมาก ทั้งยังเป็นหน้าไม้ในรูปแบบที่ใช้รบเป็นพิเศษ มันเลยทำให้คนส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งยังถูกทิ่มแทงทะลุตัว ส่งผลให้ความแข็งแกร่งของพวกเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัด ท่านรองเจ้าสำนักอูและผู้อาวุโสคนอื่นๆ ต่างก็ถูกลอบทำร้ายจากอีกฝ่าย ข้าที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายของพวกมัน จึงใช้จังหวะนี้หนีรอดกลับมาได้ ตอนนี้ข้าควรทำอย่างไรดี
คนของเจ้าสุดท้ายเหลือประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณยี่สิบคนได้อยู่ใกล้ๆบ้านผู้อาวุโสหลี่
งั้นก็ดี พวกเราไปหาพวกเขากัน พวกเราจะไปพบกับจางซิ่วเอ๋อและผู้อาวุโสหลี่ด้วยความรวดเร็ว และหลังจากนั้นพวกเราจะหารือกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ได้ ข้าฟังเจ้าก็แล้วกัน ยามนี้ข้างนอกล้วนแล้ววุ่นวาย ข้าเป็นห่วงซิ่วเอ๋อจริงๆ
ข้าจะไปเตรียมพร้อมก่อนก็แล้วกัน สนแต่หญิง เจ้านี่มัน รู้ไม่สนใจแค่สำนักตัวเองอะไรเลย รุกลี้ลุกลน
ยังไม่เสร็จเหรอ ข้าจะไปช่วยซิ่วเอ๋อแล้วนะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จหรือ เสร็จหรือยัง
หนวกหูชะมัดเลยเจ้านี่
Gay!
หงุดหงิด หงุดหงุด หงิดหงิด หงุดหงิด
เสร็จแล้วล่ะ พวกเราไปหาซิ่วเอ๋อกันเถอะ
ช้าก่อน ออกมาได้แล้ว คืนนี้ต้องใช้เจ้าหน่อย
ข้าเหรอ
ธาตุวิญญาณปรากฏกาย
อึ้ง
ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับตอนที่ ยี่สิบแปด การเปลี่ยนแปลง สำนักสัตตทมิฬและพรรคม้าป่า ได้เจรจาสงครามกันที่เนินทรายร่อน ส่วนหาหลี่ได้เตรียมตัวที่จะออกจากสำนักสัตตทมิฬ ศิษย์ในสำนักสัตตทมิฬเข้ามาแจ้งหาหลี่ที่จวนหัตถเทวะว่าถูกพรรคม้าป่ารอบทำร้าย หาหลี่จึงไปพบกับหลี่เฟยหวี หาหลี่และหลี่เฟยหวีจะเดินทางไปที่จวนของผู้อาวุโสหลี่เพื่อวางแผนรับมือพรรคหมาป่า ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ